ฟ้าค่ะเพราะว่าแบบ
รถไฟบนฟ้า
มันมีจังหวะหลอกนิดนึง
อ๋อโอเค เรามีเพลงจริงๆ เดี๋ยวเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะครับ ในสองเพลงนี้เนี่ย เราจะมีการจับสลากเพลง น้องๆเพิ่งจะได้รู้เพลงกันวันแรกที่มาค่ายเลย แล้วก็มีจับสลาก rearrange หนึ่งเพลงก็คือเพลง
Perfect
เฮ้ยรถไฟบนฟ้าดิ
เอ้ย
Perfect Original เออ
ออลี่อาเล
rearrange ใหม่ โอเค เรารถรถไฟบนฟ้าเรา rearrange เป็นเพลง เป็นแนว
ดิสโก้
ดิสโก้อ่าก็จะเปลี่ยนเล็กน้อย เพราะว่าจริงๆ เพลงนี้ก็อาจจะคล้ายๆ จะเป็นดิสโก้คล้ายๆอยู่แล้วนะครับ ท่อนไหนยาก ท่อนที่บอกว่ายากท่อนไหน
เออมันเป็นเหมือนแบบลูกส่งจากคลิปไปท่อน
อ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่าโอเค แล้วเรียนกับครูวินเป็นไงบ้างครับ
โอ้ครูสอนดีครูสอนดีเพราะตอนแรกหนูไม่เคยตีแนวนี้เท่าไหร่
อู้ <laughs> อ๋อโอเค ก็คือครูวินช่วยให้สอนได้ อ่าให้ให้ตีได้ตีได้ แล้วครูประจำวงเมื่อกี้คือครูครูบิ๊กเป็นไงบ้างดุไหมครับ
ไม่ค่ะ
ได้ดุใจดี
ครูเท่มาก
เอ้ยครูเท่มากด้วยโอ้ครูบิ๊กอยู่ข้างเวทีดีใจแล้ว โอเค มีอะไรมีอะไรจะพูดถึงค่ายไหมครับ
คือตอนแรกอะหนูนึกว่ามาแล้วจะไม่มีเพื่อนแต่ว่าแบบวันแรกผ่านไปคือแบบทุกคนสนิทกันแล้วอะเหมือนสนิทกันมาสิบปีอะไรเงี้ย
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับสิงห์อาถือไมค์ลงไปข้างเวทีด้วยเอาวงที่สองนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมนะ โอเค